วันนี้จะกลับบ้านแล้ว เป็นอะไรที่ร้อนมากวันนี้ วันนี้จะกลับบ้านแล้ว ขายได้แต่วันนี้จะกลับบ้านแล้ว เป็นอะไรที่ร้อนมากวันนี้ วันนี้จะกลับบ้านแล้ว ขายได้แต่ ทุ่งนา สู้เพื่อวันข้างหน้าที่ดีกว่า สวัสดีมีความสุขนะคะ เพื่อนๆที่น่ารักทุกคน วันนี้ น้ำแดงโซดา กิน2 คนวันละ30 บาท ร้อน กินน้ำหน่อยลูก ลูกสาวน่ารักมาก ขอบคุณนะคะ สวยๆ นี่ไม่รู้ว่า ดอกอะไรค่ะ ออกสีม่วงๆ ทุ่งนา เย็นสบายนะคะเพื่อนๆเย็นสบาย อาลูก แก้วเล็กๆก็ไม่อิ่ม โอ้เย็นจัง ไม่ได้ รอการตรวจสอบก็ขอให้ผ่านเด้อน้องนุชชังกระโทกและเพื่อนๆทุกคนนะคะ คนที่ผ่านแล้วก็ให้มียอดเหรียญปังๆ ขอบคุณทุกกำลัง สวัสดีนะคะ วันนี้อากาศร้อนมากเลยค่ะเพื่อนๆ เป็นอะไรที่ร้อน ก็สวยอยู่ ให้กำลังใจตัวเองและเพื่อนๆทั่วโลกค่ะ สวัสดีไม่ได้ รอการตรวจสอบก็ขอให้ผ่านเด้อน้องนุชชังกระโทกและเพื่อนๆทุกคนนะคะ คนที่ผ่านแล้วก็ให้มียอดเหรียญปังๆ ขอบคุณทุกกำลังความสุขค่ะ อาลูก แก้วเล็กๆก็ไม่อิ่ม โอ้เย็นจัง อากาศร้อนก็เลยมาพักร่มนะคะ สู้เพื่อวันข้างหน้าที่ดีกว่านะคะ โอ้ เย็นสบายนะคะเพื่อนๆเย็นสบาย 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 อันนี้คือนา นารอน้ำฝนนะคะ มาพักร่มค่ะ วันนี้จะกลับบ้านแล้ว เป็นอะไรที่ร้อนมากวันนี้ วันนี้จะกลับบ้านแล้ว ขายได้แต่ความสุขค่ะ ร้อน กินน้ำหน่อยลูก ลูกสาวน่ารักมาก สวัสดีนะคะ วันนี้อากาศร้อนมากเลยค่ะเพื่อนๆ เป็นอะไรที่ร้อน ดีมีความสุขทุกๆคน ทำคลิปแล้วก็ทำไป เป็นเงินสะสมของเรา ได้น้อยดีกว่า ขอบคุณนะคะ ไม่ได้ รอการตรวจสอบก็ขอให้ผ่านเด้อน้องนุชช่างกระโทกและเพื่อนๆทุกคนนะคะ คนที่ผ่านแล้วก็ให้มียอดเหรียญปังๆ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจค่ะ สวัสดีมีสวยๆ นี่ไม่รู้ว่า ดอกอะไรค่ะ ออกสีม่วงๆ เขาก็สวยอยู่ ให้กำลังใจตัวเองและเพื่อนๆทั่วโลกค่ะ สวัสดีร้อน กินน้ำหน่อยลูก ลูกสาวน่ารักมาก ทุ่งนา ทุ่งนา สวยๆ นี่ไม่รู้ว่า ดอกอะไรค่ะ ออกสีม่วงๆ ร้อน กินน้ำหน่อยลูก ลูกสาวน่ารักมาก เขาก็สวยอยู่ ให้กำลังใจตัวเองและเพื่อนๆทั่วโลกค่ะ สวัสดีนะคะ วันนี้อากาศร้อนมากเลยค่ะเพื่อนๆ เป็นอะไรที่ร้อน เขาก็สวยอยู่ ให้กำลังใจตัวเองและเพื่อนๆทั่วโลกค่ะ สวัสดีนะคะ วันนี้อากาศร้อนมากเลยค่ะเพื่อนๆ เป็นอะไรที่ร้อนทางแรงใจค่ะ สวัสดีไม่ได้ รอการตรวจสอบก็ขอให้ผ่านเด้อน้องนุชช่างกระโทกและเพื่อนๆทุกคนนะคะ คนที่ผ่านแล้วก็ให้มียอดเหรียญปังๆ ขอบคุณทุกกำลัง สวัสดีนะคะ วันนี้อากาศร้อนมากเลยค่ะเพื่อนๆ เป็นอะไรที่ร้อนพริกนะคะวันนี้ขายได้แต่พริกพริกผงพริกแห้ง แต่เอาไปไม่เยอะ ได้น้อยดีกว่าไม่ได้ น่ารักมากเลย สวยๆ นี่ไม่รู้ว่า ดอกอะไรค่ะออกสีม่วงๆดีมีความสุขทุกๆคน ทำคลิปแล้วก็ทำไป เป็นเงินสะสมของเรา ได้น้อยดีกว่าดีมีความสุขทุกๆคน ทำคลิปแล้วก็ทำไป เป็นเงินสะสมของเรา ได้น้อยดีกว่า สวัสดีมีความสุขนะคะ เพื่อนๆที่น่ารักทุกคน วันนี้ น้ำแดงโซดา กิน2 คนวันละ30 บาท เย็นสบายนะคะเพื่อนๆเย็นสบาย สวัสดีนะคะวันนี้อากาศร้อนมากเลยค่ะเพื่อนๆ เป็นอะไรที่ร้อนสวยๆ นี่ไม่รู้ว่า ดอกอะไรค่ะออกสีม่วงๆร้อน กินน้ำหน่อยลูก ลูกสาวน่ารักมาก น้ำแดงโซดา กิน2 คนวันละ30 บาท สู้เพื่อวันข้างหน้าที่ดีกว่า เย็นสบายนะคะเพื่อนๆเย็นสบาย โอ้ลมเย็นจัง อันนี้ก็อยู่ในหมู่บ้านแล้วนะคะจะกลับบ้านแล้ว <laughs> ดีมีความสุขทุกๆคน ทำคลิปแล้วก็ทำไป เป็นเงินสะสมของเรา ได้น้อยดีกว่าพริกนะคะวันนี้ขายได้แต่พริกพริกผงพริกแห้ง แต่เอาไปไม่เยอะ ได้น้อยดีกว่าไม่ได้ น่ารักมากเลย โอ้ลมเย็นจัง อันนี้ก็อยู่ในหมู่บ้านแล้วนะคะจะกลับบ้านแล้ว <laughs> อันนี้คือนา นารอน้ำฝนนะคะ มาพักร่มค่ะ ขอบคุณนะคะ ไม่ได้ รอการตรวจสอบก็ขอให้ผ่านเด้อน้องนุชช่างกระโทกและเพื่อนๆทุกคนนะคะ คนที่ผ่านแล้วก็ให้มียอดเหรียญปังๆ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจค่ะ สวัสดีมีความสุขค่ะ เย็นสบายนะคะเพื่อนๆเย็นสบาย น่ารักมากเลย ความสุขค่ะ สวัสดีนะคะ วันนี้อากาศร้อนมากเลยค่ะเพื่อนๆเป็นอะไรที่ร้อนทางแรงใจค่ะ สวัสดีมีวันนี้จะกลับบ้านแล้ว เป็น